นะคะฝากถึงแผนกห่อกับข้าวเรียบร้อยกันหรือยังคะ
ยายชอบกิน ยายชอบแกงมัสมั่น
ลูกกบเข้าไปเอาลิปให้แม่หน่อยในห้องเอาลิปสติกมาให้แม่หน่อย
อะไร
นะคะก็ทำบุญบ้านเสร็จแล้วนะคะมีการห่อกับข้าวอะไรเรียบร้อย
แล้วก็ห่อกลับหมดเลย
ห่อกลับค่ะห่อกลับอันนี้คือเหลือ มันต้องอย่างนี้ค่ะมันจะเหลือกินเหลือเก็บนี่คือความหมายนะคะ ทำไมจึงไม่เชิญคนมาเยอะเพราะกลัวกับข้าวมันจะไม่เหลือ <laughs> ก็เลยใช้กุศโลบาย โอน เชิญนิดหน่อยป๊าป๊า
ป้า
รอแล้ว
มายัง
ป้าเดี๋ยวค่อยมากินพ่อขอไว้แล้ว
ยังไม่เข้าไป
ขอกับข้าวไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมากินในบ้าน
ร้อนไหวไหม
พ่อโต๊ะไม่มี
เดี๋ยว บอกอื่นเลย
เอ้ายายไม่เข้ามารถ
แม่ก็มาอยู่ในบ้าน
แผนกคออยู่นี่ค่ะแผนกคอ
พระแดงหอ
เชิญแผนกคอเข้าบ้านหน่อยค่ะแผนกคอ
เอาแม่เอาสัมภาษณ์หน่อยนะคะ เอาสัมภาษณ์หน่อยว่าห่อกับข้าวได้กี่ถุงคะวันนี้น่ะ <laughs> นี่แผนกห่อนะคะแผนกห่อเดี๋ยวแม่ก็ไปดูตัวเองใน YouTube อันนี้ห่อกับข้าวนะคะได้กี่ถุงคะ หลายถุงอยู่ ส่วนฝั่งนี้นะคะคือเขามาทั้งบ้านค่ะมาทั้งบ้านนะคะแล้วก็
ห่อไม่ถึงยาย
คือเขาไม่ได้ห่อไปกินอย่างเดียวนะเอาไปฝากแม่มันด้วยนะ ฝากแม่ไม่พอไปฝากน้องแฟนด้วย น้องแฟนและน้องตัวเองแล้วก็แม่ตัวเองนี่ถ้าพ่อยังอยู่กูว่าต้องไปถึงพ่อด้วย <laughs> นะคะคือนี่กันเองนะคะพี่น้องพรรคพวกแม่หญิงทั้งนั้นล่ะครั้งแรกที่มาอยู่สุราษฎร์
เดี๋ยวเที่ยง 10กระเพราเที่ยง 19 เที่ยง 19 ยาวให้
ลูกเผามาดูเลิกดูยาม
เดี๋ยวแม่กลับก่อนเพราะแม่ต้องไปบ้านยาย
ต้องดูเลิกดูยาม
เออค่ะค่ะ
นี่เขาได้กับข้าวแล้วค่ะเขาพร้อมไปแล้วค่ะ
เอากับข้าวไปให้ยายก่อนเอากับข้าวไปให้ยายก่อน
ไม่มีปัญหาค่ะ
ยายรอกินอยู่
คือได้กับข้าวแล้วจ้ะไม่ซีเรียส
แล้วพ่อไปไหนล่ะพ่อ
พ่อไปเอารถค่ะ
อ๋อ
ห่อใหญ่แล้วก็มีห่อเล็ก
ถ้าเราแกะห่อใหญ่แล้วเดี๋ยวลงไปแล้ว
นะคะวันนี้ก็เป็นวันดีเนาะเพราะว่าครบรอบทำบุญบ้านแม่หญิงนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ
กลับก่อนนะ ขอให้เจ้าของบ้าน
ทุกท่าน
ขอบคุณ
ให้ร่ำ
สาธ
ค่ะขอบคุ
ให้รวยให้
ุ
ณค่ะขอบคุณที่มาร่วมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เฮงเฮง มีค่ะมีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่คุณแม่มาร่วมค่ะ
ค่ะคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะค่ะแม่เดินดีๆนะ
ค่ะ
ไอ้พี่
พี่เผา
ลูกประคองพี่เจี๊ยบประคองหน่อย
น้องเจี๊ยบไป
ขา
คุณแม่
ประคอง
แกไม่ค่อยดีหรอก
ขาเดี้ยงแล้ว
คือ
ประคอง
ตอนมาผอมกว่านี้ค่ะพอกินแล้วออกไม่ได้เลยมันกินเยอะ
ไป
<laughs> ตอนมาคือเขาเดินเองได้ค่ะพอกินเสร็จเดินไม่รอดแล้วคือกินเยอะ
อ่ะ
อ้าวคุณพ่อ
พ่อขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมค่ะ
อิ่ม อิ่มบุญอิ่มบุญ
อิ่มบุญอิ่มบุญ
ขอบคุณมากค่ะ
อิ่มบุญ
คือหนักบุญหนักเป็นคนบุญหนักสักใหญ่น่ะ
อ๋อค่ะ
อิ่มบุญ
<laughs>
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อิ่มบุญอิ่ม
ค่ะค่ะค่ะ
พ่อสั่งขอบคุณค่ะ
ครับครับเหมือนกันขอให้เฮงๆรวยๆ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาไปแต่ตัว
ไปแต่ตัวกระเป๋าอยู่ที่
เอาไปตามไปตามขอบคุณแม่ค่ะ
ร่ำรวยทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาดูช่วยหน่อยดูช่วยหน่อย
นะคะก็
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มีความสุขขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะลูกอ้อมกับวรนาลีนะคะ แล้วก็มีพี่เจี๊ยบพี่เอ็ม มีคุณกุ้ง คุณกุคุณอุ ที่ร่วมกัน แล้วก็โยนสติกเกอร์มาก็มี ลูกอ้อมนี่แม่นับอย่างว่าลูกอ้อมลูกอะไร แล้วก็ลูกกวาง ลูกยุทธนะคะ แล้วก็ คนที่โยนสติกเกอร์ แล้วก็สมาชิกช่อง
อีก3 นาที
นะคะ สมาชิกช่องก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญกับแม่ในวันนี้นะลูกนะ
เรื่องงามยาม
เจ้า สมาชิกช่องมีใครลูกเจนวิทย์เจนวิทย์น่าจะหมดแล้ว มี มาดามจิมมี่ มีมาดามจิมมี่ แล้วก็ลูกดีไซน์ลูกโอโม่นะคะ ลูกอ้อมนี่ก็คือเป็นทั้งสมาชิกทั้งโอนร่วมมา อันนี้แม่ก็ขอบคุณแล้วก็สาธุบุญด้วยนะคะ
อ๋อกะเพราก็ขับเบนซ์มา
หนูมาก่อน
พี่เผาขับไปนะลูก763ทะเบียนรถพี่เผา อันนี้รถพ่อเขา
พี่เผาก็ขับเบนซ์มา
มิวเซเว่น
พ่อแม่ขับบอลโว่
นะคะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นดีเจกะเพรานะคะอสมทอ้าวสวัสดีหน่อยลูก นี่เขาเป็นดีเจอยู่ที่ช่อง9นะคะอสมทสุราษฎร์ธานีอ้าวเอาแนะนำสิลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะอสมท102สุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่นะทำคลิป เมื่อกี้ไลฟ์คนดู100,000ตอนไลฟ์สดอ่ะ คนดูแสนกว่า ตอนนี้ผู้ติดตาม180,000คือพุ่งทะยานแบบปาฏิหาริย์มาก
ได้เลิกงามยามดี
นะคะ ลูกกะเพราเขาโชคดีได้รับพลัง8นะคะ ได้รับพลัง8เขาไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะคะ
สงสัย
เก็บโต๊ะเมื่อกี้พี่คนเก็บโต๊ะเมื่อกี้
พูดกับท่าน
ไม่ได้ของเขา
ขอบคุณที่ช่วยหนูมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
แต่จะขาด
ผมก็ว่าหายไปไหน
นี่เอาอะไร
ดี
อร่อยอ่ะ
นี่ไงครับนี่ไงครับ หน่อย
ยังรักษาความสดไหม ใครได้ถ้าไม่แช่ละลายแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้วยนี้ของเอ็ม
อ่าใช่ใช่
พวกหนูไม่ได้กันนี่ใช่ไหม
โอ้
ใช่ไหมไม่ได้กันใช่ไหม
ย ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วพี่เอ็มพลังแปดได้แล้วนี่
อ๋อยัง อ๋อ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้อันที่สองอ่ะพี่แก้ว
ในฝันในฝัน
อันนี้ก็ปั้มกัน
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิต
อันนี้ด้วยทำปากด้วย
ต้อง
ต้องไปเป็นไซนัสเนี่ย
ต้องทำเสียงนะ
ไม่เป็นไซนัสอะผมว่า
ในฝัน ในฝัน
ไปมันเลอะเทอะไปกันใหญ่
ก็เดี๋ยวเอาเหรียญนั้นให้ เอาไปก่อน มึงใจเย็นๆมึงห่างเหินการสวดมนต์กับลูกกบเองนะ
สาธุ
<laughs> อันนี้คืออันนี้ก็แก๊งเชื่อมจิตเหมือนกันค่ะ <laughs> เชื่อมทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
เจ็บกล้วยเลย
สวัสดีครับก่อน นะคะเดี๋ยวแม่จะเล่าประวัติดีเจกะเพราให้ฟัง
ตาตา
จับไปก่อนก็ได้
แก่
ในวันนั้นเขา
อามกลับกับตาไหม
จอดไว้หน้าเนี้ยไอ้
พ่อแม่เขา
พี่อ้อย
จักรยาน
ทำใจ
กลับกับ
ไว้ท้ายรถ
แล้ว
ตาไหม
เรียบร้อยแล้ว
ยังไงเขาก็ไม่รอด
แม่เดินกลับนะ
วันนี้เขาพลิกพื้นชะตาขึ้นมา
เดี๋ยวพ่อเดินกลับไปกับแม่ก็ได้
เอ้ยไปนั่ง
ด้วยพลังแห่งจักรวาลเขามีความเชื่อ
จักรยาน จักรยานบอก
เอากลับไปหมดแล้วจักรยานไอ้
เช่นนั้น นะคะ
เอาทุกคนเป็นสักขีพยานวันนี้กะเพราได้สิ่งอันเป็นมงคลยิ่งเขาเรียกว่าพลัง
จักรวาลพลังแปด
แปดนะจ๊ะหนูต้องตั้งหัวขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะแต่มันก็มีอย่างนี้นะ
มารุ่นใหญ่อยู่ข้างล่าง ไปแกะได้เอากับข้าวข้างล่าง
แล้วหนูก็
เอาเข้าแล้ว
ถ้าตั้งที่บ้านมีลักษณะแบบปิดประตูปิดเก๊ะ
นู่นจอดไว้ข้างหน้า เอาตาเอาจักรยานอยู่ท้ายรถจักรยานอยู่ท้ายกระบะ
ลักษณะเหมือนบ้านอย่างนี้ แล้วเปิดออกมาแล้วเห็นท่านแหละ
ในทางเลย เดี๋ยวเราไปเดินมา
คือถ้าใครมี
ผมยายไว้ไหน
ตาทิพย์นะ
ตาที่
ทุก
ผมยาย
สาม
ตาทุกครั้งนะที่เราเข้าบ้านนะพลังนี้มันจะมี
ยัง เดี๋ยวเอา ให้เสร็จก่อน
รัศมีออกมา แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะมีโชคมีลาภหรือมีสิ่งดีงามไม่ว่าการงานหรืออะไรก็ตาม
ความสำเร็จ
มันก็จะมีรัศมีออกมาเช่นกัน
จะมีแสงออกมา
นี่ทั้งหมด
เอาใส่ได้เลยใส่เลย
เหลืออยู่พูดตรงๆนะเหลืออยู่ชิ้นนี้กับอีกชิ้นเดียวเราไม่มีแล้วพี่จะไม่มีทำแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวให้ตากระบะ แล้วเดี๋ยวให้ตามา
แล้วพลังไม่ต้อง
นี้ไง
พูดถึงว่ามีขนาดไหน นะเพราะว่าสุดยอด อยู่ในนี้หมดแล้วพี่ เก็บไว้ให้ประเพา น้องรัก
มาเลยค่ะ
ขอให้น้องรักจงประสบ
ถ้าไม่รักไม่ให้นะจ๊ะ
ยาว
ขอให้น้องรักจงมีความสุข แล้วก็เมื่อนำพลังแปะไปขอให้การงานก้าวหน้า นะ
ถ้ารวยก็ค่อยเอามาให้พี่กบเป็นแสนเป็นล้านเปมาลูก
เอาไป
ขอให้ลูกสมหวังทุกประการเอากอดพี่กบด้วย
ยาวยาวยาวผิดวิธี
จ้าจ้า
ผิดวิธี
เอากอดกอดเอา
ไม่ใช่ได้แค่นี้เดี๋ยวมีให้อีก
วางไว้ก่อนเอาพอแล้วแหละ
เอาถือไว้ถือไว้
ผิด
ฮะถือไว้เถอะ
มึงจะให้อะไรนักหนาเนี่ย
น้องรัก
ผิดวิธีผิดวิธี
โอ้โห
ผิดวิธีต้องอย่างนี้สาธุ
มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
ยาวๆยาว
เดี๋ยวก็เลยสาธุแบบนี้ของใคร
ให้แม่เช็คก่อน ให้แม่เช็คก่อน
ๆยาวยาว
เหรียญบาท
โจ๊กเกอร์สาธุ
ยาว
เหรียญ
ของใคร
เดี๋ยว
บาท
ที่
แล้วก็คือ
ได้
เออใช่
ตอนทำจมูกมันเป็นไซนัสหน่อย
มี
ใช่ใช่ใช่
เอาพอแล้วแหละพอ เดี๋ยวมึงมาให้แม่ดูสิ
เหรียญบาทรัชกาลที่9หาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเอาสวยๆให้ก่อนครับ
อ๋อ
มึงอย่าหยิบเพิ่มนะโว้ย
อ๋อไม่
ของพี่เอ็มอยู่ไหนของพี่เอ็มอ่ะ
อ๋อ ไม่ผลิต
เหรียญบาท
ราชการที่ว่าไม่ใช่ผลิต
ใช่ใช่ค่ะ
ปีพศ
แบง
2500
แบงก์ก็ไม่มี
แบงค์
เท่าไหร่อ่ะ
ออกมาแล้วคือถ้าเขาเข้าธนาคารปุ๊บโดนเก็บ
17 17
0505
หมดเลยนะ
2505
2505นะคะเหรียญบาท
2505
โอ้โห
เหรียญบาทสมัยรัชกาลที่9
เดี๋ยวมาให้แม่ดูสิลูก
เออ2505
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะมาให้แม่ดูสิ
อ้าวทำไมอ่ะก็อันนี้ที่บอกว่า
เขาอ่าน
อ๋อ
แจกนะ
ได้
2505อ้าวอันนี้เอาไปเฮงเฮงนี่รัชกาลที่9มีท่านเราไม่มีวันจน
อ่าใช่
แล้วก็นี่คือเหรียญ จีน
กับเราทันที
สมัยองค์ชายสี่
เอาของจริงนะจ๊ะเอาเปล่า
ของจริงนะจ๊ะ
สมัยองค์ชาย
เออเห็นไหม
เห็นไหม
ยังไม่ขายบะหมี่
จะดังปิ้ง
โอ้โห
หายอีก
ยัง
ใช้บะหมี่เกี๊ยว
เนี่ย เนี่ย
ใช้บะหมี่เกี๊ยว
หงายออกมานี่คือสองตัวนี้คือผีเสียนะ แสดงว่าเขาต้องการจะไปอยู่กับหนู
อยากอยู่กับพี่เผา
เอาไปเอาไปเอาไปโชคดีโชคดีโชคดี
เอากอดพี่เผากอดพี่เผาเอาวางไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณมากค่ะพี่กบ
อันกับเอาตาไปก่อนนะ
ขอให้รวย
ก็คือจะเล่าให้ฟังนะคะลูกพี่เผาเนี่ยคือ
แล้วเดินมารอ
ถ่ายรูปหน่อย
พ่อแม่เขาอะทำใจแล้ว
เดี๋
ยาย
เพราะมันจะ
ยว
ยกตาแล้ว
ต้องตายแน่นอนวันนั้นอ่ะ
โอเคโอเค
เออ
แล้วเอาโทรศัพท์แม่ไปหรือจะเอาโทรศัพท์
คือไปโรงพยาบาลสุราษฎร์น่ะ
เอาโทรศัพท์
คุณหมอบอกว่าให้จัดงานได้เลยแต่พ่อแม่เขาไม่ยอม
แต่มันร้อน
เลยพาขึ้นกรุงเทพไปโรงพยาบาลศิริราชและก็อาเขียวไปร้องไห้กับป้าที่วัดโพ
ไป
ว่าให้ช่วยหลานหน่อยอาเขียวนี่ร้องไห้เลยนะ
ไปเลย
ก็เลยแบบไปปล่อยหอยให้เขาแล้วก็ไปขอกับเจ้าแม่กวนอิมสร้อยมุก99เส้นขอให้เขา
ไปกับตาไป ทันทีเอาโทรศัพท์แม่ไป
พลิกฟื้นขึ้นมา
เจ้ากระเป๋าตังค์
น้องอยู่ ICU กี่วันวันนั้นลูก
แล้วกระเป๋าตังค์แพง
2 คืน 3 วัน
เพราะว่าเขาเป็นดักแด้ลูกมันเป็นดักแด้เขาไข้ไม่ลด ผิวรู้ใช่ไหมดักแด้เป็นยังไง
ไปน้องเอ้ย
ผิวก็แตกหมดเลย คือโอกาสรอดไม่มีคือทำใจ
แสดงว่า
พี่ไปขับรถมาทางนี้ไปเอาของ
ต้องฝันแน่นอน ช่วงที่หลับไปต้องฝันแน่นอน
ออกไปแล้วเหรอ
พ่อ
จำอะไรไม่ได้เลย
อ้าว
ขอบคุณพ่อค่ะแม่แม่ขอบคุณ
ไม่มีใครมาพาไปไหนใช่ไหม
เด็กๆกลับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
บ้านก่อนเดี๋ยวหนูก็เดิน
ไว้เจอกัน
โอ
ส่วน
กลับ
เคโอเคขอบคุณมากนะ
ใหญ่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขา
รวยๆนะ
ตา
จะต้องแบบว่าไปเจออะไร
ลูก
ส่งเด็กๆไปก่อน
สักอย่างหรือไม่ก็อยู่ในที่มืดๆใช่ครับ
มึงก็จะหาแต่ความฝัน
ใช่
ใช่ครับเออแบบเหมือนต้องไปเจออะไรสักอย่าง
ตลอด อ้าวแล้วพี่ของพี่เอ็มอ่ะ
อันนี้เงียบไปเลย
เดี๋ยวเด็กพี่เอ็มเอาพี่เอ็ม
พี่เจี๊ยบมึงมาก่อน
เอาพี่เอ็มไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวหนูไปยกแกงขึ้นหลังมันยายยกไม่ไหว
วูบ ประมาณนั้น
เดี๋ยวมึงมา
ปั๊ม
อ้าวแล้วใครแล้วเอ็มกลับด้วยเปล่า
อืม ไม่ยังไม่กลับมันไปยกแกงขึ้นรถเดี๋ยวมันมา
โอ้ครับกลับมาแล้ว
มันไม่กลับหรอกถ้ามันไม่ได้อ่ะมึงคิดดูดีๆไอเอ็มมึงรู้จักมันน้อยไปสิมันก็ความฝันความฝันความฝัน
อ๋อ อ่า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 ทุกคน อ้าวโชคดีนะกะเพราจะกลับแล้วใช่ไหมอ้าวเฮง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 
ขอบคุณค่ะ นะคะ
คือนี่ไงที่พี่เล่าไงเขาเชื่อในพลังจักรวาลแล้วเขาเลยมีวันนี้
โชคดีนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
มันรอดตายอ่ะเอาตรงๆใครจะคิดว่ามันจะมีชีวิตรอด นะป้าเนี่ย
ผม
ไปกอดมันร้องไห้เอาเงินแผงพันใส่มือให้หลานคิดว่ามันไม่รอดแน่แล้ววันนั้นอ่ะ
ผมก็เลยถามไงนี่ผมก็เลยถามไงว่าตอนที่ว่าหลับไปไอซียูอ่ะคุณไปเจออะไรบ้างไหม
เออมึงฝันอะไรบ้างลูก
ไม่เจออะไรเงียบไปเลย
ส่วนใหญ่เขาจะต้องไปไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
ไม่
เออ
ไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเลยหนู
มันเตรียมตัวตายแล้วมันไม่ไปไหนแล้วมันตายอย่างเดียวแล้ววันนั้นอ่ะ
ไม่มันต้องมีใครมาสักคนหนึ่งอ่ะผมว่า
สงบเลยไม่มีค่ะ
เขาไม่มีอะไรแต่ตัวเขาแตกเป็นดักแด้หมดแล้วทุกคนน้องเป็น
เจอแล้ว
อ่าโอเคโอเคน้องเขาเชื่อพลังนี้ไงมันก็เลยมีอย่างนี้ไงที่น้องกวางที่พี่เล่าไงเนี่ยกะเพรา
ดักแด้แล้ว
เป็นตัวอย่างที่ดี
กี่วันเหตุการณ์
อ่า อ่าโอเคไป
ที่เขาแบบ
หนูจะไป
ค่ะ
วุบไป
ก็ไปเออ
ขอบคุณมากนะคะพี่โอสาธุเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะโชคดีโชคดี ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มันเข้า
เช่นกัน
ใครตาม
สวด
ค่ะ
แม่ครับ
มนต์บำเพ็ญเพียรรู้ไหมลูกแล้วเอาแม่เข้าด้วยไปดึงแม่เข้าไลน์กลุ่มไปให้แม่ด้วยสงสาร
แม่ จะสวนหรือเปล่า
สวดสวดนี่คือคำสั่งของน้าไปบอกแม่เลยถ้าอยากดีขึ้นก็เข้าขมากรรมซะ
ฉีดสี
เพราะตอนนั้นแม่ก็ไปหักขากบขาเขียนเล่นอยู่นะฝันเห็นอยู่
ก็ไปแล้ว
พี่เปิ้ลพรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันค่ะ
ว่าไปแล้ว ว่าไปแล้ว
พี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อืม
ครับ
โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานเข้ารัวๆเลย พอไปปุ๊บสองสามงานติดเลยไปไม่ทันวิ่งรอบ
สาธุ
ไม่หมอบอกว่าหูเนี่ยจะได้ยินอย่างอื่นนี่ดับหมด
รถจอดไกลไหม
ไม่เดี๋ยว
นั่นไงรถพี่เปานั่นไง
เอาคันนั้นใช่ไหม
ป้าจะไปไหน
ถอยก็ไป
มันอยู่ในโลกมืด
ไปไป
มืดจับ
ไป ช่วยหลาน ทำดีๆนะ ถือดี
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนี่ผมตามต่อว่ามันมีใคร
เขากำลังเลยว่ายังไม่มา
อย่าง
อะไรเอ็มเอาอะไรเอ็มเอาอะไร
มันไม่ได้เอา
เอ็มไม่เอาอะไรเหรอเอ็มบอกไม่เอาอะไร
ผมทำจิตว่างๆตอนนี้
เชื่อมจิตอยู่
เชื่อม
กำลังเชื่อมจิตอยู่
ไอ้โต๊ะนี่มันจะรีบเก็บไปทำไมวะ
อ่ะ
รีบ
เขาจะรีบเก็บไปทำไมโต๊ะ
อยากปิดจ็อบ
เขาปิดจ็อบไง
จ็อบเขารีบ
เขาต้องปิดใบงานเขา
จริงเหรอเรายังกินยังไม่เดินเสร็จเลย
เอาก็คุณก็ถ่ายไปเขาจะเก็บเลย
ไม่แล้วในหม้อนี่มันเหลืออะไรไหมไม่รู้นะ
เอ้าก็ไม่เอาออกมาแล้วเมื่อกี้
ก็เขารีบเก็บไงว่าพวกเรา
ไม่รีบเก็บเราก็ต้องเอาสิ
ก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
ในหม้อไหน
หม้อที่ตั้งอยู่ในนั้นน่ะเขาตักเขาก็ปิดหม้อปิดหม้อปิดหม้อเตรียมเก็บขึ้นรถเลยเราก็ไม่ได้เปิดนะเพราะเขายางรัด
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ลูกเขาตักออกมานะเขาคิดแล้วโต๊ะละ2,500ถ้าเขาไม่ตักคือเขาไม่
มันเต็มแล้วอ่ะ อ๋อ
ได้อยู่ในราคานั้นจ้ะ
เราไม่ได้เหมา
อ๋อ
ไม่
เป็นหม้อเราเหมาเป็นโต๊ะคือของ
ใช่เรามาเป็นโต๊ะลูก
ไม่เดี๋ยว
จะอยู่ทั้งโต๊ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อาหารโต๊ะจีนมันเบิ้ลไม่ได้
ถ้าเป็นของเราเขาก็ให้มา
ไม่อ๋อ
มันไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่โต๊ะไทย
อัน เขาสำรองมาบ้าง
อ่า